ต่อไปนะครับมาเขียนโปรแกรม Microbit แสดงค่าแสงนะครับ New Project ตั้งชื่อโปรเจกต์เลยครับ Light L I G H T นะครับเรื่องแสง เราจะ forever มาใช้ครับ on start ลบไป forever คือการทำสิ่งที่ต้องทำ variable ครับ คล้ายกับเข็มทิศ ตั้งค่าตัวแปรก่อนครับ แสง L I G H T L I G H T นี่นะครับ ตั้งค่าตัวแปร จากนั้น set light to zero นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาตัววัดแสงอยู่ใน input light level นี่นะครับ light level อยู่ใน input นะครับ คลิกไปใส่แทนเลข0บรรทัดที่ 1 คือการซ้ำบรรทัดที่ 2 ตั้งค่าตัวแปร light ให้เก็บค่าระดับแสงนี่นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 3 เราจะไป logic if true then else นี่คล้ายกับวัดอุณหภูมิ เดี๋ยวเครื่องหมายเหมือนเดิมครับจะไปที่ logic ใช้เครื่องหมายน้อยกว่า logic เครื่องหมายน้อยกว่าไปใส่แทน true ครับแล้วบอกว่า light แสงสว่าง variable เอาตัวแปร light มาใส่ใส่ผิดนะครับเอาตัวแปรไปใส่ตรงเลข0นี่อาจจะวางยากนิดนึง ถ้าแสงสว่างน้อยกว่าสัก 50แล้วกันครับ ถ้าแสงสว่างน้อยกว่า 50 ให้ทำอะไรไอโชว์ไอคอนหัวใจแล้วกันครับ basic โชว์ไอคอนหัวใจ นอกเหนือจากนี้ นอกเหนือจากแสงสว่างน้อยกว่า 50 ให้ทำอะไร ให้โชว์สัญลักษณ์ Pigman ไปที่ basic โชว์ไอคอน เปลี่ยนเป็น Pigman สัญลักษณ์ Pigman นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยบรรทัดที่ 1ทำซ้ำบรรทัดที่ 2 เซตแสงสว่าง เซตตัวแปร light แสงสว่าง เพื่อเก็บค่าแสง ถ้าแสงน้อยกว่า 50 ให้โชว์ไอคอนหัวใจ นอกเหนือจากนั้นให้โชว์เป็น Pigman เรามาดูตอนนี้แสง 128 มากกว่า 50 แต่คุณจะเปลี่ยนให้น้อยกว่า 50 นะครับ เปลี่ยนเป็นรูปหัวใจนะครับ ถ้ามากกว่า 50 Pigman น้อยกว่า 50 หัวใจครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ